แบบถ้าเราไม่มีไฟนะเราจะมองมองอะไรไม่เห็นเลย
แวะ
อ๋อนี่แฟรงกี้ยังไม่รู้นี่หว่าเราเล่นอะไร
แต่หรอกเดี๋ยวจะรู้เองเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
Best experience with down and, and enabled โอ้ไม่นะ
เงียบ
โอ้มันมันจะมีเสียงมันจะต้องกด play
เงียบ เงียบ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  เดี๋ยว
ยังติด loading
ใช่ไหม
จะจะเลฟ
อันนี้อยู่เลย
ต้องกด play ใช่ไหม
ยังติดมันเขียนว่า loading อยู่เลย
แล้วแล้ว เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วรีบเข้ามารีบเข้ามา
โอเคโอเคโอเค
เช้าแล้ว
กำลังเข้าอยู่ไม่มันมันเขียน
เข้าเข้าเข้าละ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 โอ้
มันเขียนว่า loading อยู่
โอ้ เข้าคอนเสิร์ตเลยว่ะ โอ้ my god
เขาที่ไหนเนี่ย
มันบอกว่า recommended เพราะมันจะให้เรากลัว
อืมอยู่อยู่อยู่ที่เอ่อตรง power plant น่ะ จุดไฟฟ้า
อ๋อ
ก็อยู่ตรงที่มันเป็นเหมือน power plant คล้ายๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเรา
ก็ไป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 เจอกันตรงนั้น
เอ้
ใช่ใช่เราเราก็อยู่
ย
power plant อยู่ไหนเอ้ยเอ้ย
เอ้ ยเอ้ ย เอ้ย what the fuck
ไหนกันนะ
เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคเรารวมตัวกันเรียบร้อยละเกือบลืมไปว่าเกมนี้วิ่งได้
เอ้ ย เอ้ ย
ไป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 ร้านกัน
<laughs> go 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 เนี่ยคือเนี่ยคือ rake ยังไม่ ยังไม่ spawn ใช่ไหมหรือว่า spawn แล้ว
ยังไม่ spawn ยังไม่ spawn
โอเคโอเคโอเค
ตอนเช้ามันจะไม่มีเล็ก เราไปร้านเราซื้อของกับอย่างนี้ได้
เราตอนซื้อ map ไว้ก่อนก็ได้แผนที่ เอ้าไม่พอเหรอ
เรามี zero point เรามี zero point เราซื้ออะไรได้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคุยศูนย์คุยศูนย์โอ้
เชี่ย
แล้วเหลืออีกหนึ่งนาที
โอ้โอ้
เราไป power plant กันก่อนไหม ฟังเสียงไว้อะ
ไปเลยไปเลย <laughs>
อย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะ
นารูโตะรัน
แน่จริงก็เข้าก็ก็ลองเข้าไปดิ
อยากจะบอกว่า
อีกสามสิบวิ
เล่นเกมตั้งนานลืมเปิดเสียง
โอ้โหถามจริง
เปิดเสียง
ดีนะยังไม่เริ่มอ่ะ เอ้าแต่เฮล
เหลืออีกสามยี่สิบวิ
<laughs> โอ้โอ้
สิบ เก้า แปด เจ็ด
เอาเลย
หก
ไม่ไหวแน่จริงบิ๊กเบย์ก็ต้องโดดบนนี้ดิ
ห้า สี่ สามสอง
เออ
หนึ่ง
โอ้
ไม่ได้แล้วมอสเอา
โอ้
อันนั้นเกมเก่าเกมใหม่ โอเค
โอ้โอ้ โอ้
ตอนนี้นายรู้ว่ามันน่าน่ากลัวขนาดนั้น
มันมืดจริงด้วย มืดจริงมืดจริง
เออมันมืดจริง ต้องมีไฟฉายตลอดเวลาเลย
ใช้แค่คนเดียวคุ้มกว่าอีกแล้วว่ะ
ก็เนี่ยมันมีนี่อะไรวะ lantern เนี่ยเด็กสายเติมเนี่ยครับ
เดี๋ยว แล้วเราจะไปไหนแล้วหนี
ใช่
power plant ออกเราหนีออกจาก
เติม
power plant plant
<laughs> รู้ป่ะจริงๆอ่ะถ้าเปิดไฟฉายเล็กมันก็สามารถหาเราได้ด้วย ไฟมันจะล่อ
รู้หรือเปล่าคือเราไม่เปิดอะไรเราก็ตาย <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย
ก็นั่นน่ะสิ
ลิกลิกก็เสือกใส่สีดำเนาะมองไม่เห็นตัวเลย
<laughs> อะไรนะ
เออก็ดีดีดีให้เล็กมองเราไม่เห็นไง
โอ้โห
<laughs> หมายถึงเพื่อนก็มองไม่เห็นนะโอ้
โอ้ ย
What the fuck <laughs> What the fuck ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอิ่ม
เอาสุดเมื่อกี้กูยังไม่ตายเหรอ
เออ
เฮ้ยกูแค่ล้มนี่หว่าเมื่อกี้กูแค่ล้ม
อ่ะมึงยังไม่ตาย
แล้วกูไม่รู้โอ้โห
มึงมึงล้มกูกูกูกลับสวรรค์อะ
เนี่ยเมื่อกี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้
กูเออกูไม่เห็นมันเลยเนี่ยกู
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
กู
เราบอกแล้ว เอ ไอ ใหม่มันน่ากลัวมากเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นอยู่ดีก็โผล่มาเลย
โอ้โหน่ากลัวเลย โกนดังมาก
ถ้าเป็นเดดบายมันยังมีบอกแบบว่าหัวใจเต้นเร็วอันนี้ไม่มีอะไรเลยโผล่มาอย่างเดียว
จริงๆมันมีเกมเก่าอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วไง เอไอ
ก็นั่นแหละ
ใหม่ มันมันก็ยังมีอยู่แต่มันมีแค่บางทีแล้วว่านะถ้ามันบั๊ก
เออก็บอกไว้ก่อนถ้า
ไม่รู้อ่ะแต่มันน่ากลัวมากเลย
ถ้าไอ้นี่เว้ยถ้ามีเสียงเพลงขึ้นอะเสียงเสียงเพลงที่มัน intense แสดงว่ามันอยู่ใกล้เว้ยก็วิ่งให้เร็วที่สุด
ไอ้ยอะไรวะนี่ของใหม่เราไม่เคยมาที่นี่เลยอ่ะ
ที่แอบกู
<laughs>
อ้าว
เฮ้ยกูต้องโดนแยกอยู่ตลอดเลยวะ
กูจะเดิน
เราเก็บของเราเก็บของ
ได้ได้ยินอ๋อ
อู้เจอรถละ
ตกใจ
เออมันน่ากลัวมันจัง
ฮะมีรถด้วย แอบในถ้ำนี่แหละแอบในถ้ำเลยปลอดภัยสุดแล้ว
กลับถ้ำดีกว่า กลับถ้ำดีกว่า เออปลอดภัยมากเลย
อ๋อเจอไอ้นี่แล้วว่ะเจอ
ตามไปค่ะ
warehouse
แล้วมีไฟเอ้าเฮ้ยไฟดับ
จะซ่อนอยู่ใน warehouse ดีกว่า
มันมันดังขนาดนี้เนี่ย
อะไรวะเนี่ยมีเพื่อนมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนี่ย
ไม่กล้าดูอ่ะน่ากลัว
มันเงียบไงมันเงียบมันก็เลย
<laughs>
ไม่กล้าดูอ่ะ
น่ากลัว
มีเสียง
ไม่ มอสมึงต้องอยู่ตรงกูกับลิกกูกูกับลิกได้ยินเสียงเพลงแต่มันไม่อยู่ตรงมันไม่มันมันยังไม่เห็น
กูอยู่ที่ warehouse เว้ย
ได้ยินเสียงเพลงแล้ว
โคตรกลัว
อยู่ใกล้ warehouse ไหม
ไม่เสียงเพลง ไม่เสียงเพลงเริ่มไปแล้วลิก เพลงเริ่มไปแล้ว
เฮ้ย แค่ไงมันน่ากลัวมาก
เนี่ยเราไม่เจอคนเลยเว้ย คนหายไปหมดเลย
กูระแวงทุกอย่าง กูระแวงทุกอย่าง
ระแวงมาก เออ
โอ้
อุ้ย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  โอ้โหอันอันอันนี้ทุกคนน่าจะได้ยินเว้ย
กูขนลุกเลยไอ้เหี้ย
ฟังฟังนะฟังนะฟังนะเงียบเงียบนะเราจะได้ยินเสียงคนหายใจถ้ามันอยู่ใกล้ๆเราอ่ะ
ไม่เวลาไฟอันนี้มันดับหรอเฮ้ยเชี่ย
โอ้ยโอ้ยเงียบปิดไปปิดไป
ปิดอย่างเร็วเลยกูปิดอย่างเร็วเลย
เออ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใบไม้อ่ะ
เฮ้ย
ใช่
เออใช่ใช่เราก็ได้ยินอยู่ที่จำโอ้โอ้
อุ้ย
อุ้ย
ใครตายวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยโอ้ย
อุ้ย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 
เดี๋ยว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 
เยอะ
อุ้ย
โหดไป
เยอะเลยเยอะ
อุ้ย
โหดไปไหมน่ะหายทั้งตี
เนี่ยกูอยู่ warehouse อยู่คนเดียวเนี่ย
เหมือนเหมือนเกเล่นเกมอ่ะ Five Nights at Freddy อ่ะ
กู กูกับลิก กูกับลิกไม่กล้าออกเลยอะกูกับลิกอยู่ตรงนี้
เออ ไม่กล้าออกจากถ้ำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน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 
มันอยู่ในถ้ำตรงไหนไม่รู้อะ
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำกันเออ
อยู่ในถ้ำ
มันจะเหมือนเป็นท่อน้ำอะแต่มันมี
เอาละ
เออใช่ใช่
ทางตัน กูกับลิกตอนจะออกได้ยินเสียงวิ่งกลับเข้ามาอยู่แค่นี้แหละไม่ไม่ไปไหนละ
ใช่ไม่ไป
ไม่
เฮียกู
ไหนแล้วไม่กล้า
กล้าไป
ตกใจหมด
ออก น่ากลัวมาก
เนี่ยก็ตีอยู่กับคนนี้ดีกว่าวะ
โอ้
กูหันหลังดูแต่ไฟแล้วมันมันโผล่มากูไม่เห็น
ตดเร็ว น่ากลัวมาก
<laughs> มันโผล่มากูไม่เห็น
เออ
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ย มันมันดมอยู่มันดมอยู่ปิดไฟปิดไฟปิดไฟมันดมอยู่มันอยู่ที่หัวเราเลยมันอยู่ที่
ได้ยินใช่ไหม ปิดปิดแล้วปิดแล้ว
อุ้ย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 กูเจอ
หัวเราเลย
อ๋อ no oh no
leaderboard แล้วเว้ย
เงียบเงียบได้ยินเสียงไหม
ว้ายเชี่ย อ้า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 
ตายเลยพวกมึงอะ
เฮียมันเห็นมันรู้มันรู้ว่าพวกเราอยู่ไหนได้ไงวะ
ไม่รู้ดิ
กูกูเห็นไฟโผล่มานิดเดียวแล้วก็เออชิบหายแล้ว
กูยังรอดด้วยกูยังรอด กูยังรอด
แล้วเราปิดไฟด้วยเราไม่รู้ว่าไปทางไหน
กูตายสองครั้งแล้วว่ะไอ้เหี้ยไม่ไม่แฟร์เลยว่ะ
อ๋อนี่ไว้ตรงนี้นี่ว่ะ
ทำไมกูตายสองครั้งมอสมอส
เน็ก เล็กกูกดเริ่มใหม่กูอยู่ไหนเอ้ยกูอยู่
มอส
กู
กับใครไม่รู้
กูอยู่ที่นี่เว้ย tower tower
ไม่รู้มอสมอสข้างหลัง
อยู่
มอสมอสลืมเจอมอสละ
เออเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แฟรงกี้ไหนอะ
ขึ้นมาขึ้นมา เออ
กูเกลียดไฟฉายมันมองมองคุยอะไรไม่เห็นเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออ
มาแล้วกันมาแล้ว เฮ้ยกูตายสอง
กูเห็น
เออ
ครั้งแล้วว่ะ
แต่พื้น
เนี่ยอยู่บนเนื้อมอเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ ยกูรอด
รอดเลยล่ะ <laughs> รอด
กูตายสองครั้งอ่ะโอ๊ย
รอดรอบที่สามไง รอดรอบที่สาม
โอ้ย
ตายสอง
โอ้ย
อะไรเราเจอถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเรา
เย้กูตายสอง
ไอ้ไอ้
เจอถ้ำ
ครั้ง
ไอ้ โอ้บวกเยอะนะเนี่ยพอยต์อ่ะ
โอ้ยเนี่ย
เราบอกยี่สิบห้า กับบอกสิบสาม
โอ้ยตกใจเลย
อยู่ไหนกันเอ้ย
มึงถ่ายเราอะ
tower
<laughs>
เปิดเสียงดัง
เราเห็น tower แล้ว
มาก